สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่การดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์รุ่ง ครั้นเวลายามหนึ่ง ยังมีพระอนุรุทธะ8 พรรษา ปัจจุบันสมัยท่านเป็นวันปัจจุบันวาร รวมศาสนายุกาลแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ บัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ภายในมีพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรปัญญาภรณ์ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย ประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น ท่านพระครูปลัดอาจาริยวัฒน์ เจ้าวาดวัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็นพร้อมด้วยคณะสงฆ์ มีมูลนิธิการกุศลวัฒนธรรม กิมคอยตึง ประเทศมาเลเซีย พร้อมด้วยทวยทายก อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ผู้ที่เป็นลูกศิษย์เหล่าเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวง ได้มาอนุโมทนาในการกระทำเทวตาพลีบวงสรวงเทพเจ้าเหล่าเทวา ให้ท่านได้ปกปักรักษา ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ขอแก่เทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายทั้งปวง จงได้ดลบันดาลประทานพร ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีความสุขความเจริญด้วยเทอญ สาธุ สาธุ พุทธังมหาปสิทธิเม ธัมมังมหาปสิทธิเม สังฆังมหาปสิทธิเม แสงเทียนและธูปที ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรปัญญาภรณ์หลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโย พร้อมด้วยประธานมูลนิธิการกุศลวัฒนธรรมกิ่งคอยตึงประเทศมาเลเซียได้จุดขึ้นนั้นขอแสงแห่งบารมีจงมาบังเกิดขึ้นฉับพลันในสถานที่อันเป็นมงคลพิธีแห่งนี้ด้วยแสงญาณุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทพเทวา เทพพยดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ห้องช่องบาดาลขอจงเสด็จลงมาณการบัดนี้ด้วยเถิด อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ พุทธปูชา มหาเตชะวันโตธัมมปูชา มหาปัญญวันโตสังฆปูชา มหาโภควโห ติโลกเสธัง อภิปูชยามะ ปฏิปฏิปูชาพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาปูชาคุณบิดาสุขเตเชเสติปฏิปฏิปูชาพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาปูชาคุณมันดาปริตาสุขเตเชเสติ ยะถามุลหิยะถาปุสเล เยมะยังพันเตชาติโตปัฏฐายะปมาทังวาอาคัมมะอโยนิโสมนสิการังวาอาคัมมะพุทเทวา ธัมเมวาสังเฆวาอาคารวังอาก ปมาทะโทสัง
มาทะโทสัง
ขมะตุโนพันเต
มะตุโนภันเต
อายติง
อายติ
สังวรยะ
สังวรยะ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอเข้าถึง พระรัตนตรัยปกปักรักษาณวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้
ณวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้
หากการกระทำ
หากการกระทำ
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้ำกำเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม อย่าได้ผูกเวรผูกกรรม ต่อกันและกัน ในกาลทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณะมเหสินังปาเทจะอาจริยัสสะปาทังมคานาทัสนังภุมเมสุเจวะสักเคสุพระมะเทเวมหิทธิเก กา มิปิภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพพิปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสา สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสัพพสิทธิภวันตุเต สุ นันโต โทนโต เย เทวังลาย ภายบนมีอินทาธิปาติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรสพมตนทะลงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทจรแยงฝนพุ่งตนรัศมีองค์เวหา พระลาหู อาสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดตาทั่วเวหนตนทะลงวิมานภาษา ในอากาศกับทั้งเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลธา พญาวิรุณลหาพญาวิรูปคาพญากุเวลุลาเจ้า เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาทั้งหลาย อัญญายังอยู่ ทุกผู้ภาสตาบัวลาพันจึงพร้อมกันมาพุทธสูตรแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานน้ำทุกท่านทำหินผา ในภายนายานกวงขวงเขตพื้นแผ่นปฐพีโปกคลานีและยมยาน ผู้ แรงลามหาไมนิโกโพสี ทั้งเจดีย์แก้วโก ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีล้านช้างหลวงกวงและหลวงฮีไตดีที เหนือพระใดพระดังกำไฟใสกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวา แดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศของนานาเทพพยันดาเจ้าทั้งหลาย ตอนหักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ สีสถานหลวงเป็นเขา เทพพยันดาเจ้า ตอนนักษายังจตุปาทพบาทผู้นำลอดอาจน้องหานหลวงกับทั้งปวงเทพดาตนรักษาบวรพุทธศาสนา ในขอบเขตคันธสีมา วัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้เป็นเขา เทพยันดาเจ้าทั้งหลาย ตอนนักษายังเจดีย์ศรีมหาสารคามเป็นเขา เทพยันดาเจ้า จงเสด็จลีลาลงมาประสุมชุมนุมกันณสถานที่นี้เพื่อฟังคำฟุ้งขาทั้งหลายจะกล่าว